สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เอ่อในตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ปิ่นจะปรับเปลี่ยนวิธีการอ่านดวงความรัก สิบสอง ราศีแบบใหม่ ซึ่งก็คือก่อนหน้านี้ปิ่นจะเอ่อ ปิ่นจะอ่านเป็นสถานการณ์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยใช่ไหม แต่ว่าเดือนนี้ปิ่นจะปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือจะไม่อ่านสถานการณ์ในช่วงเดือนก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าจะอ่านเป็นสถานการณ์ในเดือนปัจจุบันนั้นเลยอย่างเดียวนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดชาวราศีมังกรกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่า ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คนโสดราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูกัน โอ้ มี The Lover ออกมานะคะ Ace of Pentacles อืม คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ คือบางคนเนี่ย คุณ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ซึ่ง เป็นการเดินทางแบบไปท่องเที่ยวหรือว่าจะไปทำงานก็ได้นะคะ เดินทางได้ทั้งแบบทั้งใกล้ทั้งไกลเลยนะ แล้วทีเนี้ยตัวคุณเองนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆ หรือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกันเนาะ แล้ว เอิ่ม แต่ว่า ถ้าไม่ใช่ว่า มีการเดินทางเนี่ย บางท่านบางคนคืออาจจะ ไปเจอกันอยู่ในสถานที่ที่แบบเกี่ยวกับการทำบุญ เช่นบางคนอาจจะแบบไปทำบุญที่วัด อะไรอย่างเงี้ย ไปร่วมงานประเพณีแล้วแบบอาจจะได้เจอกับคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยบางทีนะคือไม่ใช่ว่าเจอแค่คนเดียวนะคะ ราศีมังกรที่เป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอหลายคนเข้ามาเหมือนกันนะ สำหรับบางคนนะคะ ก็จะเป็นโหมดประมาณนี้เนาะ แต่คือตัวเบลรู้สึกว่าคือชาวราศีมังกรเนี่ยคุณยังอยู่ในโหมดที่แบบว่า คุณอะยังรู้สึกแบบ อาจจะยังเฉยๆกับเรื่องความรักอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ยังไม่ได้เร่งรีบหรืออยากจะมีความรักมากมายขนาดนั้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย มันเลยเป็นมูดที่แบบโอเค ใครจะแบบว่าจะเข้ามาหรือจะมา take action อะไรกับคุณเนี่ย คุณก็คุณก็รับไว้หมด คุณก็คุยได้ แต่ว่าตัวคุณก็แบบอาจจะเฉยๆแบบไม่ได้ไปใส่ ความพยายามกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนแบบเออจะทำอะไรก็ทำไปเถอะอะไรประมาณเนี้ย ส่งข้อความมาก็คุยได้ เออ ก็เปิด ก็เปิดโอกาสได้แต่แค่ยังไม่รีบ เพราะคุณรู้สึกว่า เออ ถ้าคนมันจะใช่อ่ะ เดี๋ยวมันก็ใช่เองแหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นโหมดแบบนี้นะคะ สำหรับชาวคนโสดราศีมังกรในช่วงเดือนนี้เนาะ ส่วนหนึ่งคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ ยังแบบ ยังรู้สึกว่า คุณค่อนข้างแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองในช่วงเดือนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอาจจะแบบ อ๋อ งั้นไม่รีบละกัน ค่อยๆดูไปนะจ๊ะ แต่ก็เปิดโอกาสนะ ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสนะคะ อ่ะ มาดูคำแนะนำกัน คุณได้เป็น Four of Chalice Light นะคะ Open your heart Space Unconditional Love นะคะ ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไง คือชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดอะ เอาตรงๆคุณทำถูกแล้วที่แบบคุณเลือกที่จะเปิดโอกาส แต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ลืมที่จะถามความต้องการตัวเองเหมือนกันว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจังมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทำถูกแล้วมาถูกทางแล้วที่คุณเลือกที่จะเปิดโอกาสเปิดแบบ ให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ลองพูดคุยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วบางทีอ่ะคือ ชาวราศีมังกรอาจจะแบบ พูดว่ายังไงดี อะถ้าเป็นแบบบางกรณีบางคนเลยนะอาจจะแบบ เป็นชาวราศีมังกรประเภทที่ว่าค่อนข้างคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างคาดหวังอ่าคนที่เข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะถ้าคุณมีความคิดแบบเนี้ยไพ่ค่อนข้างแนะนำว่าอยากจะให้ชาวราศีมังกรเนี่ยใจเย็นๆลงนะคะแล้วก็เหมือน เน้นไปที่ว่า เราอะลองแบบเผื่อแผ่ความรักของเราความใจดีของเราอะแบบที่ว่าเราไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างได้ไหม อืม ลองรักใครสักคนด้วยความรู้สึกที่ว่ามันเป็นความรักที่ ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ลองแบบ ลองปรับเปลี่ยน mindset ตรงเนี้ย มันจะทำให้คุณอะ เอ่อ ไม่ค่อยเครียดกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นปรับได้ลองปรับนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรบางท่านที่แบบมีความคิดในทำนองนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบติดคาดหวังกับคนที่แบบจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูกัน โอ้ The Wheel of Fortune ออกมานะคะ โอเค ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ปิ่นรู้สึกว่ามันยังเป็นการ คุยกันไปแบบเรื่อยๆ ไม่รีบ ยังไปแบบดูไม่ได้มีทิศทาง เป้าหมายความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ คือ เดี๋ยวปิ่นขอขยายนิดนึงนะ บางทีอ่ะ คือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยอ่ะ พอแบบเวลามีคนถามว่า ถ้า ถ้า ถ้าเกิดมีคนรู้ว่าพวกคุณคุยกัน เขาอาจจะถามว่าพวกคุณสองคนตอนนี้เป็นอะไรกันหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนคุยของคุณบางทีเขาก็อาจจะตอบไปว่าเป็นเพื่อนกัน <laughs> เออ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองที่แบบยังตอบไปว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบ เรื่อยๆ คือเหมือนแบบ คือ คือคนที่คุณคุยด้วยอ่ะ อาจจะแบบเขายังอยากไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ แบบไม่รีบอะ แต่ว่าราศีมังกรบางคนเนี่ย คือคุณอาจจะแบบ คุณอาจจะเฟลไปแล้วอะ เพราะแบบตัวคุณค่อนข้างรู้สึกว่าคุณอาจจะค่อนข้างพยายามที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร แต่ ดูเหมือนว่า ไอ้ความหวังที่ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ โอ้ ผิดหวังเนาะ แต่ก็แบบ หลายๆอย่างมันก็ยังคงดี มันก็ยังโอเคที่ยังคุยกับเขาได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ผิดหวังหน่อยนึงนะคะ โอกาสในการพัฒนายังน้อยอยู่สำหรับเดือนนี้นะ แต่ว่าคุณก็คุณก็น่าจะยังไปต่อกับคนคุยของคุณในเดือนนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่เห็นวี่แววว่าแบบ จะ จะไปเลิกคุยกันในช่วงเดือนนี้ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคุณได้คำแนะนำเป็นอะไรบ้าง เอ่อ คุณได้เป็น switch on your inner light bring forward your gift นะคะ เอ่อ ไพ่ใบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า คือบางทีอะ การที่เราคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์แบบ รวดเร็วเกินไป หรือว่าคาดหวังมากจนเกินไปเนี่ย จริงๆอะมันไม่ผิดที่ที่เราจะคาดหวังนะคะ เพราะว่าใครๆที่มีความรักส่วนมากเขาก็ต้องการการแบบรักกันที่มันยืนยาวมั่นคงอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่แค่แบบเป็นความสัมพันธ์แบบ อ่า ฉาบฉวยไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีใครอยากจะเจอความสัมพันธ์แบบนี้หรอก แต่ว่า ส่วนหนึ่งเลยนะคะ คือไพ่อะค่อนข้างแนะนำว่าอยากจะให้ชาวราศีมังกรอะลองถามลองคุยกับตัวเองดูว่าที่เรากำลังเป็นอยู่ในตอนเนี้ย จุดๆเนี้ยที่เราคุยอยู่อะ เราแฮปปี้จริงๆหรือเปล่า หรือเราพอมองเห็นหรือเปล่าว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดว่ามันมืดมนมากจนมองไม่เห็นเลย บางทีชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะแบบต้องถอยกลับมา ถอยกลับมาคุยกับตัวเอง มาคิดทบทวนว่า จะไปต่อดีไหม เนาะ เพราะว่า บางทีอะ ความสุขของเราอะมันอาจจะไม่ได้ต้องไปหาจากคนอื่นเสมอไปอะค่ะ คือถ้าเรารู้สึกว่า อยู่ตรงนี้คุยกับคนนี้แล้วมันมีความสุข คุณจะอยู่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้มีความสุขเหมือนตอนที่ฉันอยู่คนเดียว คือฉันอยู่คนเดียวฉันก็หาความสุข ชีวิตฉันมีความสุขมากกว่านี้อีก อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ผิดนะคะ ที่คุณจะถอยออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีมังกร เอ่อ หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆหน่อย อย่าแบบ อย่าเพิ่งไปแคร์คนคุยของคุณมากนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับคล้ายๆคำคมที่ว่ารักคนอื่นได้ แต่ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยละกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ในช่วงเดือนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ อ่ะ เราจะมาดูกันหน่อยว่าคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ย ในช่วงเดือนเนี้ยคุณจะเป็นยังไงกันบ้างอะคะ อืม มี Queen of Wands ออกมานะคะ เดี๋ยวเปิดให้ครบ ห้าใบก่อน Ace of Wands อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเรา สามสี่ คนหรือเปล่าคะสำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนาะ เอิ่ม ปิ่นรู้สึกว่าเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะคะว่า Ace of Wands คืออะไรเอ่ยอืม โอเคนะคะ คือถ้าเป็นชาวราศีมังกรที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าเรา สามสี่ คนจริงๆเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คือปิ่นมองว่าตัวคุณน่ะ ถ้า ถ้า ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่โดนนอกใจก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณจะ จะเหมือนมีการพยายามที่จะเคลียร์กับคู่ของคุณว่าจะเอายังไง จะเลือกใคร อย่าแบบมัวแต่อยู่นิ่งเฉยๆ หรือไม่ตัดสินใจเลือกอะไรแบบนี้อะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ตัวคุณเองเนี่ย คุณก็จะเหมือนแบบ ถ้าคุณได้รับรู้การตัดสินใจทุกอย่างที่เคลียร์แล้วในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณจะต้อง move on อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณจะได้ไม่ติดค้าง แต่ปิ่นรู้สึกว่าคุณจะมีการแบบค่อนข้างบีบบังคับเลยแหละ ให้ ให้คู่ของคุณน่ะ เขาต้องเลือก หรือว่าตัดสินใจที่จะเคลียร์ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าตัวคุณเองอะ คือจะถามว่าคู่ของคุณเขาจะ เขาจะเลิกกับคุณไหม หรือเขาจะปล่อยคุณไปไหมในช่วงเดือนนี้ คือปิ่นมองว่าไม่ ไม่ปล่อยนะคะ เขาจะมีการพยายามวิ่งกลับมาตามคุณ เออ มาเป็นฝ่ายไล่ตามคุณ เพื่อที่จะให้คุณน่ะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรา สามสี่ คนแน่นอนนะคะ เอ่อ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีการแบบใช้คำพูดประมาณว่าแบบลองนึกถึงสิว่าแบบที่ผ่านมาน่ะ เราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดของเขาที่แบบพยายามจะดึงคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ว่าปิ่นรู้สึกว่าชาวราศีมังกรน่ะ คือตัวคุณเองจิตใจค่อนข้างแบบ สตรองมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะว่าคุณจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าไพ่อะไม่ได้บอกว่าคุณอะจะตัดสินใจไปทิศทางไหน แต่มันเหมือนเป็นการแบบกะ เป็นการบอกถึงแนวโน้มสถานการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็น เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะต้องตัดสินใจเองนะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับสิงหาคมนี้เนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กัน โอ้ คุณได้เป็น look for the sign นะคะ ก็คือ pay attention expect and answer นะคะ โอเค ก็คือ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้รับคำตอบ ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย ในเดือนเนี้ย อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวคู่ของคุณน่ะ เขาจะมีการกลับมาไล่ตามคุณ พยายามที่จะดึงคุณให้อยู่ แล้วตัวคุณจากที่แบบตอนแรกคุณอาจจะยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่เคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าคู่ของคุณเขาจะพูดหรือจะไม่พูดก็ตามนะคะ แต่พอคุณได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ ปิ่นพูดไปเมื่อกี้แล้วอะ ไอ้ความ ไอ้ความสงสัยของคุณหรือคำตอบที่คุณอยากจะได้อะ ในเดือนนี้คุณจะได้คำตอบนั้นนะคะ คุณจะได้คำตอบด้วยตัวคุณเองเลยว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ หรือคุณจะถอยหรือคุณจะเอายังไงนะคะ แต่ว่าเดือนนี้อยากจะให้ชาวราศีมังกรค่อนข้างแบบ ระวัง ระวังเรื่องเกี่ยวกับที่แบบเขาจะพยายามมาดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ สามสี่ คนจริงๆนะคะ เออ ก็ ดูเอาละกันนะคะ ตัดสินใจเอาเองนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนคุณได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความสุข แล้วก็เจอแต่ความสัมพันธ์ที่มีความสุข แล้วก็ราบรื่นนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตรงหรือไม่ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะ แต่ว่าก็จะย้ำทุกครั้งว่านี่มันเป็นการอ่านดวงโดยรวม มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง และสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกๆท่าน แล้วก็ชาวที่เข้ามาส่องราศีมังกรด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ